สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการ คุยกันหลังเกมนะครับก็ เกมนี้เนี่ยใครได้ดูนะและใครไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าพลาดมากนะครับ เป็นแดงเดือดที่ สนุก สุดมันเอาไป5ดาว นะครับนี่คือแดงเดือดจริงๆของแท้ นะผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันเล่น นี่คือสไตล์ของแดงเดือดที่ มันหายไปนาน นะมันหายไปนาน นะนี่คือการดูแดงเดือดที่ ต้องบอกว่าโอเค ผล การแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นใจสำหรับ เด็กหงนะครับก็ <coughs> ด้วยฟอร์มด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าจะเก็บแต้ม ได้เก็บ3แต้มได้นะครับแต่นี่หายไป2แต้มหายไป2แต้มนะครับก็ ต้องยอมรับครับว่า manchester united ของรูเบน อาโมริมเนี่ยเกมนี้วางแผนมาอย่างยอดเยี่ยมเลยอ่ะก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันเดี๋ยวเราไปดูแท็กติกของทั้ง2ทีมก่อนนะครับ 4-2-3-1 นะครับของ อาร์เนอร์สล็อตนะครับก็ใช้อลิสันเบเกอร์ครับเป็นผู้รักษาประตู แบ็คขวาเป็นเทนครับแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรบสันนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็คครับ อิบราฮิมาโคนาเต้ก็ผ่าน การทดสอบความฟิตนะครับกลับมาประจำการคู่กับ เวอร์จิลฟานไดได้นะครับส่วนแดนกลางครับกาเฟนแบกเล่นคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะฮะตัวรุกใช้โมซาร่าเคอร์ติสโจนะครับโซโบสไลเนี่ย ป่วยนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามนะป่วยนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือโคดี้กักโปแล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นหน้าที่ของหลุย ดีอาร์ตนะครับลงมาเล่นเป็น false nine ในเกมนี้ อ่ะข้ามมาทางฝั่งของแมนยูครับ 3-4-2-1 ของพวกเขานะครับผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่าครับ3เซนเตอร์แบ็กครับมาร์ติเนสแม็กไกวร์แล้วก็เดลิกส์นะครับ4มิดฟิลด์ครับดาโลนะครับคอปปี้เมนูนะครับอูกาเต้ส่วน มัสลาอุยก็เป็นวิงแบ็กด้านขวานะครับ double ten ใช้เดียโลกับบูโน่แฟร์นันหน้าเป้าก็เป็นของรัสมุสฮอยลุนนะครับอ่ะ นี่คือผล นะครับก็คือเสมอกัน2-2นะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยต้องยอมรับครับว่า manchester united เนี่ย แพ็คเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ผมดูเกมผ่านไป5นาที นะครับก็เริ่ม อ่ะ <laughs> ไข่ไก่ครับไข่ไก่ <laughs> ก็เป็นรถขายของนะครับก็ มาช่วงนี้พอดีนะครับก็โอเค เริ่มเกมมานะครับก็เป็น manchester united เนี่ยก็ ตั้งรับลึกนะครับรับลึกนี่คือรูปแบบการเล่นที่อมริมก็น่าจะเซตไว้นะครับ3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยไม่ขยับขึ้นมาเลย2วิงแบ็กเนี่ยลงไปประจำการด้านล่าง นะครับ2มิดฟิลด์นะครับยืน แพ็ค หน้า แดนกลางของตัวเองแพ็ค ส่วน double ten เนี่ยลงไปซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากรูปแบบการเล่นก็เป็น 5-4-1 นั่นแหละง่ายๆคือ 3-5-2 3-4-3 อะไรพวกนี้เวลาเล่นเกมรับมันก็จะออกมารูปแบบนี้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้ ผ่านไป10นาทีเนี่ยผมก็ยังแปลกใจว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ยังเจาะ manchester united ไม่ได้ซึ่งแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เสียบอลเสียประตูง่ายๆนะเสียประตู ในช่วง5นาทีแรก10นาทีแรกเนี่ยเยอะนะครับแต่เกมนี้แตกต่าง ก็เห็นในเรื่องของ แท็กติกที่อาโมริม วางมาอ่ะมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยมาได้ จะบอกว่าได้ มีโอกาสก็คือจากลูก ยิงของโคดี้กัปโปนะครับตามด้วย แม็กอลิสเตอร์นะฮะโมซาร่าจ่ายมาให้แม็กอลิสเตอร์ตวัดยิงตามน้ำเนี่ยแต่ว่ามันไปตรงตัวอังเดโอนาน่า นะครับลูกของกัปโปเนี่ยก็ คือบอกว่าไงอ่ะหลุดกรอบไปนะครับผ่านอังเดโอนาน่าแต่ว่าหลุดกรอบไป บอลเนี่ยมันยังสู้กันในแดนกลางสนามนะครับ แมนยูเนี่ยถอย double ten เนี่ยลงไปแพ็คตรงกลางเนี่ยทำให้เขาคุมพื้นที่ตรงกลางได้เพราะนั้นลิเวอร์พูลเลยต้องออกซ้ายขวานะครับจะเห็นว่าดาโลเนี่ยไม่เติมเลย นะครับเติมมีโอกาสเติมแต่ว่าเติมน้อยนะครับแพ็คโมซาร่านะเกมนี้เนี่ยเก็บโมซาร่าเลยนะครับทั้ง ดาโลแล้วก็มาร์ติเนสนะครับช่วยกันแพ็คโมซาร่าเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเกมนี้นะ45 นาทีแรกเต็มไปด้วยความอึดอัด นะเต็มไปด้วยความอึดอัดของแฟนหงแดง นะของเด็กหงทั้งหลายนี่แหละ นะครับเพราะว่าประตูขึ้นนำ ไม่มา ประตูขึ้นนำไม่มา แล้วยัง มีโอกาสเกือบที่จะเสียประตูอีกนะครับ แมนยูเนี่ยไม่เซตบอล ไม่ตั้งบอลขึ้นมาสู้กับลิเวอร์พูลนะครับ ใช้วิธีการก็คือเปิดยาวจากอังเดโอนาน่า จากอังเดโอนาน่านะครับ เป้าหมายก็คือฮอยลุน นะครับหลังลายของเทนนั่นเองหลังพื้นที่ว่าง หลังแบ็คขวาของเทนนะครับแมนยูโจมตีตรงนี้เป็นหลักเลยนะโจมตีตรงนี้เพราะว่ารู้ว่าเทนเนี่ยมันเติมสูงแล้วมันชอบหลุดตำแหน่งบ่อย เทน เลยเป็นจุดบ่อน้ำมันให้กับแมนยูโจมตีตรงนี้ทั้ง ฮอยลุน ทั้งอามัดทั้งบูโน่แฟร์นัน ขยับลงเล่นตรงนี้นะครับ45นาทีแรกเนี่ย จบด้วยผลเสมอ 0-0 นะครับลิเวอร์พูลยังทำอะไรแมนยูไม่ได้ ในช่วงที่แมนยูขาลงนะครับ แมนยูขาลงทีนี้ มาที่45นาทีหลัง45นาทีหลังเนี่ย เป็น manchester united นะออกนำไปก่อน จาก มาร์ติเนสนะครับกองหลังเติมขึ้นมานะครับเติมขึ้นมาในจังหวะนั้นคือเทนเนี่ยหลุดตำแหน่งไปแล้วนะเทนเนี่ยหลุดตำแหน่งไปแล้ว ก็บูโน่แฟร์นันเนี่ยได้บอลก็เลี้ยงลายมาไอ้มาร์ติเนสก็อยู่ในลายนะครับตอนแรกขยับไปล้ำหน้าแต่ว่า ในจังหวะถัดไปเนี่ยมันขยับขึ้นมาอยู่ในลาย เพราะนั้นมีทั้งเวอร์จิลฟาดามีทั้ง โคนาเต้แต่เทนเนี่ยแม่งอยู่นู่นนะขึ้นไป อยู่ตรงกลางขึ้นไปอยู่ตรงกลางหลุดตำแหน่งของเทนนะครับนี่คือลูกแรก บูโน่แฟร์นันก็จ่ายมาให้มาร์ติเนสนะครับมาร์ติเนสก็ซัดด้วยซ้ายครับเต็มแรงแสกหน้าอลิสันเบเกอร์ไปทำให้แมนยูเนี่ย พลิกกลับมานำไม่ใช่พลิกกลับมานำสิได้ประตูแบบสุดช็อกแฟนบอลลิเวอร์พูลเลยนะครับออกนำไป 1-0 รูปเกมเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับอโมริมเนี่ยพยายามที่ไม่พยายามที่จะเซตบอลสู้บอลสู้ตรงกลางแต่ว่าใช้วิธีการเปิดยาวเพราะฉะนั้นแผนนี้กลับได้ผลด้วยกลับได้ผลดีด้วยนะครับของแมนยู นะครับ แฟนในแอนฟิลด์เนี่ยเริ่มเป็นกังวล <laughs> ก็พอเสียประตูไปแล้วเนี่ยเริ่มเป็นกังวลแล้วก็ มันเหมือนกับการปลุกเร้าแฟนบอลไปในตัวนะครับ ลิเวอร์พูลมาได้ ประตูตีเสมอเนี่ยจากโคดี้กัปโปเนี่ยในนาทีที่59ก็ห่างจากตรงนั้นประมาณสัก 6-7 นาทีนะครับก็มาได้ประตู ตีเสมอก็เป็นความยอดเยี่ยมของ โคดี้กัปโปแหละ นะก็คือ ยิงประตูได้อีกแล้วนะครับก็คือหลอกเพื่อนร่วมชาตินะครับเพื่อนร่วมชาติก็ มาแต่เดลิกเนี่ยหลังหักเลยนะครับก็ซัดด้วยขวาเข้าไปแสกหน้า อังเดโอนาน่าเหมือนกันนะครับวิธีการยิงเนี่ยคล้ายๆกันเสยเพดานเลยนะครับก็คล้ายๆกันนะครับลิเวอร์พูลก็มาตีเสมอ ได้1-1หลังจากตีเสมอ 1-1 แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็โหมนะโหมแมนยูก็สวนมาเป็นระยะระยะนะครับ ลิเวอร์พูลก็เกือบที่จะเสียหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งนะครับหลายต่อหลายครั้ง แต่จนแล้วจนรอดนะครับ แมตต์เดลิกเนี่ย ก่อนที่เขาจะเล่นจังหวะนี้นะเขาติดใบเหลืองแล้วก็คือไปทำฟาวล์ ดาร์วินนูเญซนะครับจังหวะนี้บอลมันไปคุกคิกอยู่หน้าประตูนะแล้ว มาตาเดลิกเนี่ยก็ยกมือนะบอลไปโดนมือพอดีนะจังหวะยกมือประมาณนี้คือแบบผวาหรืออะไรก็ไม่รู้หรือว่ากันอะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย มาได้จุดโทษจากจังหวะนี้ตอนแรกเนี่ย โอลิเวอร์เนี่ยไม่เป่า นะไม่เป่าไมเคิลโอลิเวอร์นะฮะไม่เป่า ทีนี้ ทาง VAR เนี่ยก็น่า จะทักมานะครับ โอลิเวอร์ก็เลยไปดู นะครับจังหวะนั้นก็ให้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็โมซาลาห์ก็สังหารเข้าไปนาทีที่70นะนาทีที่70ลิเวอร์พูลออกนำ2-1แต่ลิเวอร์พูลก็ยังเล่นเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องในขณะที่ อาโมริมเนี่ยก็วางแผนมาได้เลือกลูก counter attack ก็คือการสวนกลับหรือการเล่นเร็วตัดบอลได้แล้วเล่นเร็วนะครับก็ มาได้ประตูที่2ก็คือประตูตามตีเสมอ 2-2 นั่นแหละฮะ จากอามัดดิอาโลนะครับก็ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นพี่เทนของเรานะครับหลุดตำแหน่งเหมือนเดิมครับ หลุดตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับพี่แกเล่นไม่เอาเกมรับเลยนะครับ แกจะยิงประตูอย่างเดียวเนี่ยส่งแกไปเล่นกองหน้าไปเลยนะครับ แกจะยิงประตูอย่างเดียวนะครับจังหวะนั้นเนี่ย กานาโชเนี่ยก็หลุดเข้ามานะครับ ตำแหน่งเนี่ยของเทนเนี่ยมันไปแล้วนะตำแหน่งเทนเนี่ยมันลอยขึ้นไปแล้วนะครับเสียตำแหน่งแล้วนะเสียตำแหน่งแล้ว กานาโชก็ปาดนะกานาโชเนี่ยมันไวกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้อยู่แล้วนะครับโกนาเต้ก็ได้แค่มาปิดทางวิ่งนะครับ กานาโชก็ปาดไปให้เดียโลนะครับ ที่หนีวิ่งหนีวิ่งฉีกนะวิ่งฉีกวิ่งหนี แอนดรูโรเบอร์สันมาแล้วก็ซัดด้วยซ้ายนะครับซัดเนี่ยไม่ได้เต็มแรงไม่ได้เต็มเหนียวนะแต่ว่าบอลมันแบบ มันโดนแป๊กๆอ่ะมันก็เลยทำให้อลิสันเบเกอร์เนี่ยก็ผิดจังหวะไปอีกนะครับแล้วก็อาจจะมองไม่เห็นบอลด้วยนะครับก็เซฟไม่ได้ในจังหวะนั้นก็ทำให้ manchester united เนี่ย กลับมาตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะผ่านไป10นาทีก็พวกเขาก็ได้ประตูตีเสมอ นะครับหลังจากนั้นนะครับเกมก็เปิดนะครับเปิดเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เสียบอลง่ายนะครับจ่ายบอลเสียบอลง่ายนะครับผิดกับแมนยูที่ เล่น แล้ว ตั้งรับ นะก็คือมาหวัง มีแต้มนะครับหวังมีแต้มนะครับก็ ผัดกันรุกกันรับในช่วง10นาทีสุดท้ายถึงแม้ว่าจะผ่านอาจจะทดเจ็บเนี่ย7นาทีนะ ก็ผัดกันรุกกันรับ จังหวะ การยิงของ ไอโจต้านะครับ โจต้า ยิงไปติดเซฟของโอนาน่า นะจังหวะสวนกลับของลิเวอร์พูลจังหวะนั้นนะครับแล้วก็จังหวะที่คอนเนอร์แบดลี่นะครับ ที่ลงมาแทน เทนนะครับในนาทีที่80กว่านะครับก็แตะบอลอ้อมตัว ไอ้บูโน่แฟร์นันนี่แหละนะ แล้วไปหลอกยิงในจังหวะนั้นนะครับก็ ถ้าเข้าก็เป็นลูกที่สวยอะแต่ว่ามันไม่เข้านี่ <laughs> มันไม่เข้าในปัญหาคือมันไม่เข้านะครับติดเซฟของอังเดโอนาน่านะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยครับเกือบมาได้ประตูชัยในนาทีโอ้โหท้ายๆแล้วนะครับ ทดเวลาไป 4-5 นาทีแล้ว นะครับ จังหวะที่เซิร์กซี่เนี่ย หลุดเข้ามาด้านขวานะครับแล้วปาดเข้ามานะครับ ก็เป็น ใครอะแฮร์รี่แม็กควายยิงข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายจังหวะนั้นนะ โอ้น่าเสียดายมากนะครับ ถ้าเข้าไปลูกนั้นเนี่ยผมว่าจบเหนะเพราะว่า อีกไม่อีกกี่ใจตรงนั้นมันก็เป็นนกหวีดยาว หมดเวลานะก็จบเกมก็แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มนะครับก็เป็น เกมที่สุดมันเป็นแดงเดือดที่สุดมันนะ5ดาวนะอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรก นะครับนี่คือเกมที่ดูแล้วมันสนุกนะดูแล้วมันสนุกมันไม่ได้ห่างกันมากนะครับนี่คือแมนยูลิเวอร์พูลที่เจอกันที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีการยอมกันแบบง่ายๆนะครับนี่คือแดงเดือดครั้งที่216เข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็น เกมลูกหนังที่ น่าติดตามชมนะครับจบเกมนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งไป19นัดนะครับ มี46แต้มนะครับนำหน้าอาร์เซนอล อยู่6แต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับ ส่วนฟอเรสต์ครับ โอ้ฟอเรสต์นี่ตอนนี้ฟอร์มดีนะครับ37แต้ม จาก19นัดนะครับนำหน้า เชลซีอยู่1แต้มนะครับส่วนแมนยูก็ยังอยู่อันดับ10 13ขยับขึ้นมาแล้ว13นะครับมี23แต้ม เท่ากับเวสต์แฮมนะแต่ประตูได้เสียยังลบ5ดีกว่าเวสต์แฮมที่ลบ15นะก็เป็นเกมที่สนุกสุดเหวี่ยงสูสีนะครับนี่คือแดงเดือดของแท้นะครับ เกมถัดไปลิเวอร์พูลจะเล่น FA ครับนะครับกับ ทีมชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับส่วนแมนยูก็จะบุกไปเยือนอาร์เซนอลอีก1เกมในเกม FA ครับ ในช่วง สุดสัปดาห์นะครับอ่ะวันนี้ก็ไปก่อนครับ